ฟังแล้วเห็นใจ จุ๋ยพยายามมีลูกจนเสี่ยงซึมเศร้า อีกหนึ่งคู่รักที่ใช้ชีวิตคู่ครองรักกันมานานสำหรับจุ๋ยวรัทยา และดีเจพุฒ พุฒิชัย ซึ่งหลังแต่งงานกันมาร่วม 3 ปี แต่ก็ยังไร้วี่แววมีทายาททำให้หลายคนต่างพากันลุ้นไปพร้อมๆกันกับทั้งคู่ ว่าเมื่อไหร่ข่าวดีจะมาหา ล่าสุดทั้งคู่ได้ไปร่วมเปิดใจผ่านรายการสามแซ่บโดยสัมภาษณ์โดยน้องปีใหม่แม่แอฟทักษอร พูดถึงประเด็นเรื่องการมีลูก โดยสาวจุ๋ยบอกว่ามีช่วงจิตตกว่าเรามีไม่ได้เลยเหรอ เราเรียนวิทยาศาสตร์มาเรารู้ว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นว่าจะมีได้ แต่เราขาดตรงนั้นไปร้องไห้กับพุทธไป3ครั้งได้ จนครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย แล้วเรารู้สึกตันแล้วว่าอยากเอาตัวเองขึ้นมาทุกครั้ง ถ้าเอาตัวเองขึ้นมาไม่ได้ รู้สึกเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า ไปหาคุณหมอบอกดีขึ้น มาก็หายแต่เป็นประมาณ 3-4 วัน ในขณะที่ทางด้านดีเจพุฒก็ได้บอกว่าเขาหนักมากทั้งสภาพจิตใจ เตรียมความพร้อม เวลาที่เราเห็นจุ๋ยฉีดกระตุ้นไข่ เขาฉีดกระตุ้นตัวเองที่หน้าท้องทุกวัน รู้สึกหนักสำหรับเขา ก็คือถ้าวันหนึ่งไม่ได้เป็นแบบที่เราตั้งใจ แบบที่เราหวังไว้ก็ไม่เป็นอะไร ใช้ชีวิตกัน2คน มีหลานคนนี้ก็แฮปปี้ สาวจุ๋ยยังบอกด้วยว่าพี่แอนทองประสม บอกพี่เป็นแม่หมอไทยเลย โง่เฮงแบบนี้ หุ่นแบบนี้มีแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามเขาก็มาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด